รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงนานาชาติกรณีศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดให้การเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะพร้อมขอให้จับตาสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะแต่ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการให้เข้ามาแทรกแซงนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่าการออกแถลงการครั้งนี้เป็นหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีและประธานที่ปรึกษาสอรส.ไม่ใช่การเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเรื่องภายในประเทศแต่เป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงเนื่องจากช่วงที่มีการเลือกตั้งนานาชาติต่างออกมาสนับสนุนแต่คำตัดสินที่ให้การเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะถือว่าประชาชน 20 ล้านเสียงถูกละเมิดสิทธิเชื่อว่าประชาชนเข้าใจว่าวิธีการของกปปส.ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยดังนั้นเลขาธิการกปปส.ควรเข้ามอบตัวและชี้แจงให้ชัดเจนว่าหากนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งใครจะมาดำรงตำแหน่งแทนและด้วยวิธีการใดขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการสอรส.ระบุว่าเห็นรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางแล้วทุกคนมีความรู้ความสามารถแต่เห็นว่าหากเข้ามาเป็นคนกลางแล้วอาจได้รับความเดือดร้อนเพราะมีผู้จ้องทำลายทั้งนี้เห็นว่าเลขาธิการกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์ควรลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะจะทำให้บ้านเมืองสงบลงได้พร้อมฝากถึงการทำงานของปปช.ว่าไม่ควรเร่งรัดคดีของนายกรัฐมนตรีมากจนเกินไป